เพราะเธอจะแต่งตั้งเฉพาะคนที่ยอมสยบเป็นทาสของเธอ ให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญสำคัญ โดยไม่ได้พิจารณาคุณงามความดีและความสามารถแต่อย่างใด ทำให้ข้าราชการที่ไม่เห็นด้วยกับระบอบทุนนิยมสามานของเธอและพี่ชายของเธอถูกกลั่นแกล้งถูกโยกย้ายอย่างไม่เป็นธรรมทำให้ข้าราชการเสียกำลังใจ รัฐบาลของเธอ ทำลายระบบตรวจสอบทุกระบบ ไม่ยอมรับอำนาจศาล ไม่ยอมรับอำนาจองค์กรอิสระ ซื้อสื่อให้เป็นขี้ข้า คุกคามสื่อที่คิดต่าง อย่าลืมนะ คุกคามสื่อคือคุกคามประชาชน เสรีภาพสื่อคือเสรีภาพประชาชนจำเอาไว้พ่อแม่พี่น้อง นอกจากนั้น ในขณะที่กำลังต่อสู้กับมวลมหาประชาชน รัฐบาลของเธอ ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากมาย ใช้ความรุนแรงกับฝ่ายตรงกันข้าม มีการใช้กฎหมายรังแกกลั่นแกล้งฝ่ายตรงกันข้าม ทำให้ รัฐบาลของเธอ หมดความชอบธรรมจะเป็นรัฐบาล มีการใช้ตำรวจ มาคอยรังแกฝ่ายตรงกันข้าม ประเทศไทย กลายเป็นรัฐตำรวจ บุคคลที่อยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาล ไม่สามารถใช้ชีวิตที่เป็นปกติสุขได้ เดี๋ยวหมายเรียกเดี๋ยวหมายจับเดี๋ยวหมายจับเดี๋ยวหมายเรียก รัฐบาลอย่างนี้คือรัฐบาลเผด็จการที่ใช้กฎหมายเพื่อประโยชน์ของฝ่ายตน รัฐบาลของเธอ เป็นรัฐบาลที่ใช้ระบอบทุนนิยมสามาน ในการบริหารประเทศ ด้วยการซื้อคนเป็นทาส ซื้อสส ซื้อสว ซื้อสื่อมวลชน ซื้อข้าราชการ ซื้อนักวิชาการ ทำให้คนเหล่านั้น หมดสำนึกผิดชอบชั่วดี ทำตัวเป็นทาสรับใช้ พายเรือให้โจรนั่ง ถ้าเราปล่อยเช่นนี้ต่อไป ตระกูลของเธอจะยึดครองประเทศไทย คนที่ยอมขายวิญญาณ ก็จะอยู่เยี่ยงทาสที่คอยพายเรือให้โจรนั่ง คนที่คิดต่าง จะถูกกลั่นแกล้งรังแก ถูกข่มขู่คุกคาม ไม่อาจจะอยู่เป็นปกติสุขได้ ทั้งหมดนี้ เกินกว่านิ้วมือเรา10 นิ้วใช่ไหมคะ เหตุผลมากพอไหมคะ เหตุผลมากพอ ที่เราต้องออกมาไล่รัฐบาลนี้ ขอยืนยัน เราไม่ได้ล้มล้างรัฐบาล เราไม่เคยข่มขู่ เราไม่เคยใช้อาวุธ เราไม่เคยประทุษร้าย เราไม่เคยใช้ความรุนแรง เราใช้เพียงวาจาวิพากษ์วิจารณ์แล้วเอ่ยปากไล่เธอให้ออกไปออกไปออกไป ดังนั้น อย่าได้กล่าวหาว่าพวกเราเป็นกบฏ เราไม่ได้ทำลายความมั่นคงของประเทศ แต่เรากำลังทำลายความมั่นคงของรัฐบาลชั่ว ไม่ให้อยู่ต่อไป เราไม่ได้เป็นกบฏ เพราะการออกมาของเรานั้น ได้รับการคุ้มครอง ตามมาตรา 69 ของรัฐธรรมนูญแห่งประเทศไทยปี 2550 และพวกเราที่ออกมา ก็ไม่ได้เกิดจากการถูกยุยงปลุกปั่นแต่อย่างใด แต่เป็นจากการได้รับรู้ข้อเท็จจริงแล้วเกิดความสว่างดวงตาเห็นธรรมจึงมาร่วมกันไล่รัฐบาลชั่วให้พ้นแผ่นดินไทย พวกเรา ไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง พวกเรา ไม่ได้ทำเพื่อพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง แต่เราทำเพื่อประเทศชาติด้วยจิตสำนึกรักชาติรักแผ่นดินที่เราเป็นหนี้แผ่นดินและต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน เราไม่อาจที่จะเห็นประเทศไทยของเรา เดินหน้าภายใต้บริบทดั้งเดิมได้อีกต่อไปแล้ว เราต้องมีการปฏิรูป เพื่อป้องกันไม่ให้ทุนนิยมสามาน เข้ามายึดครองประเทศไทย และ เราไม่ต้องการ ที่จะเป็นทาส ของโจรที่ปล้นประเทศ เราจึงต้องสู้ สู้ไม่ถอย จนกว่าเราจะชนะซึ่งจะเกิดขึ้นในเวลาไม่ช้านี้แล้ว การต่อสู้ของเรา6 เดือนที่ผ่านมา เลยจุดการเจรจาใดๆทั้งสิ้น เลยจุด ที่จะให้นักการเมืองแม้แต่คนเดียวเข้ามาร่วมปฏิรูปประเทศไทย การปฏิรูปของเรา ต้องอยู่ภายใต้รัฐบาลที่ไม่มีนักการเมืองสภาที่ไม่มีนักการเมืองการแก้ไขกติกาต่างๆจึงจะทำให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าอย่างใสสะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรม เพราะฉะนั้น อย่าสับสน อย่าไขว้เขว อย่าเปิดหู ที่จะรับฟังสิ่งใดก็ตาม ที่ไม่ได้ทำให้ เรานั้นเกิดกำลังใจ แต่สิ่งใดที่ทำให้เราเกิดกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดจากลุงกำนัน คำพูดจากวิทยากร คำพูดจากรัฐบุคคล และคำพูดแม้แต่จากคุณสนธิเมื่อคืนนี้ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้งนั้น บัดนี้ เพื่อกำลังใจ จงเลือกฟังแต่สิ่งเป็นบวกที่ทำให้เรามั่นใจสู้ไม่ถอยจนกว่าจะถึงวันแห่งชัยชนะขอบคุณครับ